บ่าวต้นเชื่อเลยว่าคนในประเทศไทยทุกๆคน จับตามองอยู่นะ จับตามองอยู่ ส่งกำลังใจให้ผู้ประท้วงอยู่ จับตามองอยู่
แรงงานกัมพูชาลุกฮือใหญ่ล่าสุดบรรยากาศยังตึงเครียดไม่หยุดตอนบ่ายวันนี้มีแรงงานกว่า สามพัน ถึง สี่พัน คนรวมตัวกันที่หน้าโรงงานตาลัดจังหวัดกำปงสปือปิดถนนสายหลักหมายเลขสามการจราจรติดยาวเป็นสิบกิโลแรงงานเหล่านี้ออกมาเรียกร้องค่าแรงและสวัสดิการที่ดีกว่าเดิมเพราะบอกว่าทำงานหนักแต่รายได้ไม่พอใช้
คม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที บรรยากาศที่จังหวัดกำปงสปือ ประเทศกัมพูชา แรงงานชาวกัมพูชานับพันคน รวมตัวประท้วงปิดถนนทางหลวงสายหลัก เพื่อกดดันนายจ้างและภาครัฐให้พิจารณา
มันเริ่มขึ้นแล้วครับท่าน มันเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มการประท้วงเนปาลโมเดลแล้วครับทุกคน คือวันนี้วันที่ สาม ตุลา ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มแรงงานในจังหวัดกำปงจามของกัมพูชาออกมาเดินประท้วงเต็มถนนประมาณ สามพัน คน เรียกร้องให้รัฐบาลขึ้นค่าแรงและสวัสดิการ เพราะว่าที่ทำอยู่นั้นคือแรงใช้แรงงานเยอะ ทำงานหลายชั่วโมง แต่ค่าแรงมันถูกน้อยมาก ตรงกันข้ามจากอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ไอ้บอยเขมร หรือว่าบักบอยเขมร มันบอกว่าคนกัมพูชาทำงานอยู่ในประเทศกัมพูชา ค่าแรงวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบ เหรียญ สิบ เหรียญดอลลาร์ และอันนี้ทำไมคือเขาออกมาประท้วงเนาะนี่แหละทุกคนคือจุดเริ่มต้นของอ่าเนปาลโมเดลมันเริ่มขึ้นแล้วท่าน มันเริ่มขึ้นแล้ว ไหนบอกว่าให้ปิดด่านร้อยปี อันนี้ยังไม่ถึงสองเดือนนะ มึงเริ่มแล้วนะ มึงเริ่มแล้ว มึงเริ่มแล้ว นี่คือ คือจุดเริ่มต้นจากเล็กๆ จุดเริ่มต้นประท้วงให้ขึ้นค่าแรง ต่อไปก็เอาละทีนี้ทุกคน รอดู เพราะว่าตอนนี้กัมพูชาไม่มีงานทำทุกคน ไม่มีงานทำ มีงานทำก็มีค่าแรงมันน้อย เออ ภาคเกษตรก็คือมันสำปะหลังตอนนี้เน่าเนาะ เน่าเกลื่อนประเทศกัมพูชาเลยมันสำปะหลังตอนนี้ คือมันสำปะหลังเนี่ยส่งออกนี่ส่งไปที่ไหนทุกคน ส่งมาประเทศไทย พอประเทศไทยปิดด่าน คือตอนนี้ทำให้มันสำปะหลังเน่าทำให้เกษตรกรขาดรายได้ทำให้เกษตรกรขาดทุน แต่สมเด็จฮุนเซน สมเด็จพ่อฮุนเซนเนี่ย มันไม่ได้สะทกสะท้านทุกคน มันตีกอล์ฟกินกาแฟมียี่ห้อ แต่ละวันตีกอล์ฟออกกำลังกาย อยู่บ้านกินหรูอยู่อยู่แพงแต่ค่าแรงของประชาชนน่ะใช้แรงงานเหมือนทาส ค่าแรง เท่ากับ ให้นักเรียนอนุบาลไป ไปซื้อขนมกินที่โรงเรียน มันหนักมากทุกคน คือประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่เศรษฐกิจยังไม่ได้ ใหญ่ขนาดนั้น คือตอนนี้อ่ะคนแรงงานอยู่ในประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา พอไม่มีงานทำทีนี้ทุกคน พอไม่มีงานทำ ก็เลยพากันเดินออกมาเดินประท้วงเนาะออกมาเดินประท้วง บ่าวต้นเชื่อเลยว่ารัฐบาลจะขึ้นให้ได้ไหมค่าแรงนี่บ่าวต้นเชื่อว่ามันขึ้นไม่ได้แน่นอน มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ทีนี้เป็นยังไงทุกคนคือ กลุ่มประท้วงก็ จะเริ่มใหญ่ขึ้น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  เป็นปัญหาระดับประเทศแล้วทีเนี้ยเนาะออกมาเต็มประเทศเพราะว่ามันมันไม่มีจะกินแล้วทุกคน มันไม่มีจะกิน อืมทีนี้แหละทุกคนรัฐบาลจะถังแตกเออรัฐบาลจะถังแตก คือคุณท้าให้ประเทศไทยปิดด่านร้อยปีเนี่ย ถามว่าคนกัมพูชาที่อยู่ในประเทศน่ะจะไปทำงานที่ไหน จะไปทำงานที่ไหนไปทำงานที่มาเลไปได้ไหมไปยาก ไปทำงานที่สิงคโปร์ไปได้ไหมไปยากเกาหลีใต้ไปได้ไหมไปได้แต่ไปยาก ญี่ปุ่นล่ะญี่ปุ่นก็ไปได้แต่ไม่ได้ไปง่ายๆเหมือนประเทศไทย เอาละทีนี้ทุกคน เราก็ภาวนานะ ภาวนาให้ มันประท้วงใหญ่ ขึ้นทุกวันทุกวันเนาะวันนี้เป็นวันที่สามตุลาเนาะเริ่มต้น สามพัน คน วันที่สี่ที่ห้า มันจะเริ่มขึ้นไปกี่คนทีเนี้ย บ่าวต้นเชื่อเลยว่าไม่ใช่มีแค่จังหวัดกัมปงจามนะ อยู่ในทุกจังหวัดของกัมพูชาเนี่ยพอเห็นแรงงานในกัมปงจามทำแล้วมันก็ทำมันก็เริ่มออกมาเรียกร้องแล้วทีเนี้ย คือจะลักลอบเข้ามาประเทศไทยก็ลักลอบเข้ามาไม่ได้เพราะว่าทหารไทยจับ จะมาทำงานตามฤดูกาลที่จังหวัดระยองจังหวัดสระแก้วก็มาไม่ได้ด่านปิด ทางไทยไม่อนุญาต ทีนี้ล่ะทุกคนได้เวลาเราตบหน้าอ่าอินฟลูเอนเซอร์ คนดังหลายๆคนในกัมพูชาที่มาอวดมาขิงคนไทยว่าไม่มีประเทศไทยเราก็อยู่ได้มึงอยู่ไปดิ มึงรอดูดิ แล้วก็เฝ้าดูว่าอินฟลูเอนเซอร์มันจะออกมาพูดว่ายังไงเนี่ย มันบอกว่าประเทศไทยประท้วงอ่ะ คือ กีดขวางความเจริญเนาะถ้าประเทศไทยไม่ประท้วงประเทศไทยเจริญกว่านี้ อันนี้ประเทศประเทศมึงเริ่มเลยนะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อืมเริ่มแล้วหรือว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของสมเด็จฮุนเซนแล้วทุกคนอำนาจอำนาจสมเด็จฮุนเซนหรือว่าจะจะโดนแล้ว เหมือนอ่ะนายกรัฐมนตรีเนปาลเนาะ กินหรูอยู่แพงวงตระกูลกินหรูอยู่แพงแต่ว่าประชาชนเหมือนทาส เออ หากินตามขยะ อดมื้อกินมื้อ น้ำท่วมกัมพูชาประชาชนช่วยเหลือตนเอง และจะมีนายกเพื่ออะไรทุกคน จัดไปดิวัยรุ่นกัมพูชาบ่าวต้นเป็นกำลังใจให้ จัดไปหนักๆบ่าวต้นอยากเห็นเหมือนกันนะ บ่าวต้นอยากเห็นประท้วงใหญ่เหมือนเนปาลนะ อยากเห็น เป็นกำลังใจให้ครับ คนเขมรเป็นกำลังใจให้ครับ ผมรักคนเขมร ผมส่งกำลังใจให้พวกคุณประท้วงใหญ่ๆเลย ไม่ต้องไม่ต้องประท้วงแค่ให้ขึ้นขึ้นค่าแรงเนาะ ประท้วงให้มีงานทำด้วย ประท้วงให้มีงานทำทุกคน ไม่ให้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย จัดไปครับทุกคน คือตอนนี้อ่ะ ฮุนเซนกับลูกชายมันนี่นะทุกคน หนาวแล้วตอนนี้หนาวหนาวแล้ว อืม หนาวแล้วแต่ทางประเทศไทยมันร้อนอยู่นะประเทศไทยอากาศร้อนอยู่แต่ว่าฮุนเซนกับลูกลูกชายหนาวแล้ว หนาวแล้ว คือ เหตุการณ์ในครั้งนี้เนาะที่กัมปงจาม บ่าวต้นเชื่อเลยว่าคนในประเทศไทยทุกๆคน จับตามองอยู่นะ จับตามองอยู่ส่งกำลังใจให้ผู้ประท้วงอยู่จับตามองอยู่ ลุยสิครับรออะไรลูกพี่ จัดไป เห็นไหมเนปาลอ่ะเอาเนปาลโมเดลเป็นไงอ่ะ ถ้าพวกคุณจะเปลี่ยนแปลงอ่ะ จัดไปเลย ทุกคน เนาะคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวันนี้ มันก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่า นี่ละ คือจุด เริ่มต้นของการประท้วงครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นของเนปาลโมเดล จุดเริ่มต้นของอินโดนีเซียโมเดล จุดเริ่มต้นของ ฟิลิปปินส์โมเดล วัยรุ่นเขมร ไม่น้อยหน้าใครดูทรงผมก็รู้ ออกมาเลยวันพรุ่งนี้วันที่สี่ตุลาเต็มถนนเลยออกมาเลยออกมาเลยเป็นกำลังใจให้ครับคนเขมรเป็นกำลังใจให้ครับพวกคุณกินแบบอดๆอยากๆเพราะพวกคุณมีผู้นำ ที่บริหารห่วยๆ ผู้นำไม่ยอมเสียหน้า ผู้นำเก่งแต่ปาก พวกคุณจัดไป สู้ๆครับ สวัสดีครับผม